แล้วก็ขนมจีนสองนะของคุณลุงกับคุณป้าข้างหน้าร้านขนมจีน เอากลับมาเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแค่วันนั้นวันเดียว เขียวหวานพะโล้นะครับ กินหมดไหมลูกพัดเอว
หมด
เขียวหวาน เอาเพิ่มอะไรไหมฮะ เบียร์ยังไม่เอาอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวเบลให้
เอาหมูกรอบกับไก่เปล่าๆกล่องไอ้
ใส่กล่อง
ใส่ถุงก็ได้ใส่กล่องไม่เอาข้าว
อ๋อไม่เอาข้าวไม่เอาข้าวก็เป็นถุงไปนะครับเนาะ
เอาปนกันสองอย่าง
เบลก็คนละครึ่งเนอะ
ครับ พี่กดได้เลยนะครับ เหมือนเดิมเข้าถุงเงินเหมือนเดิมพี่กดได้เลยราคาเดิม
มีขอตังค์เก็บ
เป็นลูกค้าร้านนี้ทำใจครับดูแลตัวเองหน่อย
อันนี้ของใครบ้างอ่ะ
มา
เบลอันนี้ของใครอ่ะหมูทอดอ่ะ
ของน้องพัดเทลไง
อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
กินกันเลยหน้าร้าน
เป็นทลายละ
<laughs>
น้องแกงเนื้อถุง
ได้ครับแกงเนื้อถุงนึง เสียเบียร์มีแบงค์มามั่งไหม
ได้ไม่ได้นะ
โอ้ ลูกน้องไม่ให้ครบเลยแบงค์อะไร
แบงค์ 20
แบงค์ 20
โอ้ได้สักร้อย
บวกหนึ่งแล้ว
ได้100ป่ะ
สองอย่างพะโล้กับนะ
3585ได้ไหม ได้100เหรอ
ครับได้สักร้อย
เดี๋ยวขอ
เหรอ
เหมือนเดิม
ได้
โอ้โห วันนี้ขนมจีนมี เดี๋ยวหวานขนมจีนนะครับ
ชุดหนึ่งกลับบ้านกลับบ้าน
โอเคพี่นั่งรอเบลก่อนเลย
ฮัลโหล
ได้
แบงค์ผ่านแล้ว
รอขนาดนั้นเลยป่ะ
เดี๋ยวได้ครับได้ครับเนี้ย
รอถึงขนาดขูดถ่านเลยเหรอ
แกงเนื้อ กี่ถุงอ่ะเบล
2 ถุงครับ
นี่มันมีถุงแล้วอ่ะ
มีป่ะ
เอ๊ะมีถุงแล้ว
ก็เห็นใส่ถุงไว้เลยนึกว่าของคนอื่น
ตักเถอะ ไม่ เผื่อใครจะเอาเราไม่ได้ใส่เอาเราไม่ได้ใส่
นั่งรอเบลเลยครับ แล้วก็ขนมจีน2นะของคุณลุงกับคุณป้าข้างหน้าร้านขนมจีนอีก2นะหยิบให้เขาให้หมดเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวมา
มาเบียร์
ข้าวราดหมูกรอบกล่องนึงครับ
พี่ชน พี่ชน พี่ชนเอาเตรียมหม้อให้ดูด้วยเตรียมซึ้งนะ มา
อันนี้หมูกรอบส่งนะครับ
เอ๊ะ
ขอบคุณครับ แล้วก็
แกงเนื้อกับขี้เหล็กเนาะ
แล้วก็แกงเนื้อถุงหนึ่งเขียวหวานถุงหนึ่งต้มจืดเต้าหู้ถุงหนึ่ง
แกงเนื้อถุงนึงมีแล้ว
จะได้ซื้อติดไป
ครับ
ป้าที่ทำอะไร
อีนี่110
พี่โจดออกมานี่ก่อน
110อีนี่อีกเท่าไหร่
อันเนี้ย40 40กับ30
70อันนี้110
ป้า3ถุง
ข้าวกล่องเลยข้าวกล่องใส่ลาบกับ
ครับผม ป้าไปไหนวะ แล้วก็หนังหมูนะครับ พี่นั่งรอเบลเลยเดี๋ยวเบลถาม
นี่ของใครอะเบล
ของพี่ยืนนานเมื่อยพี่
อันนี้6ห่อนะ
6 5 30 30อันนี้90 120
ใส่กรอบ ลาบกับหนังหมู ไอ้ลาบกับหมูทอด
หนังหมูลาบ
ไม่
หนังหมูอันนึงนะครับเดี๋ยวลาบ หนังหมูนะครับ
นั้นมีกี่ถุงอะ อ้าว
60 บาทครับ ผักหยิบได้เลยนะครับ ทอน40 บาทครับผม ครับผมได้ครับ พอเหรอครับถุงเดียว <laughs> ขุงกินไก่ได้ไหม
ได้แม่ก็ตีไหม เขียวหวานไก่กินไก่กินอะไร
เมื่อเช้าแกไม่ได้เอาถุงไปเหรอ
ป๋าเหมือนเดิม
ถุงน้ำแข็งไม่ได้เอาไปเหรอ มันร้อน <laughs> มันร้อน คนมันได้แต่มันร้อนอ่ะ
อันนี้น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ เขียวหวานไก่
โอเค หูก็ไม่ค่อยจะดี ทางนี้มั่ว
ช้อนด้วยเนอะ
ค้ามาเรื่อยเลยนะครับ40ครับ3อย่างมีเนื้อไหมพี่ไม่มี